สี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงบริเวณวัดควนปรงหมู่ที่สองตำบลท่ามีราอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลแล้วเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญแผ่นยันที่จะบรรจุหัวเม็ดทรงมันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงพระสุลายทรงเจิมแผ่นยันทรงม้วนแผ่นยันแล้วสวมแหวนนพรัตน์ที่ม้วนยันและพระราชทานแผ่นยันที่จะบรรจุหัวเม็ดทรงมันคืนเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญไปยังศาลหลักเมือง จากนั้นเสด็จขึ้นเกยศาลหลักเมืองทรงหยิบแผ่นยันจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงบรรจุลงที่หัวเม็ดทรงมันทรงสวมยอดหัวเม็ดทรงมันที่ยอดเสาศาลหลักเมืองทรงพระสุลายทรงเจิมทรงปิดทองทรงผูกผ้าสีชมพูและทรงคล้องพวงมาลัยเสาหลักเมืองเสด็จลงจากเกยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมืองพัทลุง ทั้งนี้จังหวัดพัทลุงเคยมีศาลหลักเมืองมาก่อนแต่เนื่องจากมีการย้ายเมืองพัทลุงไปตั้งที่อื่นหลายครั้งและในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ย้ายมาตั้งที่ตำบลคูหาสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งหลักเมืองพัทลุงในปัจจุบันแต่ยังคงไม่มีการสร้างศาลหลักเมืองดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประชาชนชาวพัทลุงและภาคส่วนต่างๆร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนก่อสร้างศาลหลักเมืองพัทลุงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีและเพื่อเป็นหลักชัยศูนย์รวมจิตใจของประชาชนจังหวัดพัทลุงซึ่งจัดสร้างศาลหลักเมืองและเสาหลักเมืองประจำจังหวัดพัทลุงแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อมาได้ปรับปรุงองค์ประกอบของศาลหลักเมืองเพิ่มเติมด้วยการก่อสร้างบันไดทางขึ้นระบบไฟฟ้าส่องสว่างและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาคารศาลหลักเมืองพัทลุงออกแบบเป็นศิลปะทางภาคใต้เฉพาะจังหวัดพัทลุงมีจตุรมุขฉาบปูนปั้นทาสีหลังคาศิลปะทรงภาคใต้มียอดปรางพรหมพักสีหน้าความสูงตั้งแต่ฐานจนถึงยอด สิบห้าเมตรแปดสิบเซนติเมตร โอกาสนี้ทรงปลูกต้นพยอมซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพัทลุงไว้เป็นที่ระลึกพร้อมกับพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณในการบูรณะซ่อมแซมศาลหลักเมืองพัทลุง ภายหลังทรงเปิดศาลหลักเมืองพัทลุงแล้วก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดพัทลุง หลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยมีราษฎรทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมตั้งใจเดินทางมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อที่จะได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดแม้สภาพอากาศจะร้อนแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคส่วนใหญ่เดินทางมาจากพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดพัทลุงอาทิอำเภอเมืองอำเภอควนขนุนรวมทั้งราษฎรจากอำเภอนาทวีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีทุกคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพพร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้องและโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทตลอดเส้นทางเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีพร้อมทั้งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของและถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับโรงพยาบาลพัทลุงโรงพยาบาลควนขนุนหน่วยแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงมาดูแลสุขภาพของราษฎรพร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขลักษณะพระราชทานแก่ราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสร้างความซาบซึ้งแก่ทุกคนเป็นอย่างยิ่ง